คันนี้นะครับเจ้าตัวมารอรับโชค โชค มารอรับ ถ้อยเสียนะครับ ของเจมนะครับพายนเจม แต่บังเอิญเมื่อวานเรา จำหน่ายเป็นตัวสุดท้าย ก็เลย กระเทินมาแล้วก็เลยติดตั้งโชคไปก่อนติดตั้งโชคหลังไปก่อน อ่ะไหนเอาใส่ไป ไม่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งก่อนเนาะ จะเป็นไรไป อีก2 วันนะครับจะมารับท่อ ของเจมพายน วันนี้กระเทินมาก็ ติดตั้งโชคหลังไปก่อนพร้อมกับโหลดหน้า ประมาณ2 นิ้ว อ่ะ ยูฟ่าทางนู้นใส่คนละข้างจะได้เสร็จ เอาใส่ข้างบน ใส่ความจริงใส่ข้างล่างพร้อมกันแล้วยกไปบนพร้อมกัน โดยประมาณที่เรา
เออ ก็พ่อดีกว่าเป็นเหมือนคนอื่นเนาะ เหมือน เหมือนทุกคนนั่นแหละแต่เราไม่เป็นเราก็ต้องดูแลตัวเราก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่า เป็นกันทุกคนแล้วเราปล่อยตัวไม่ได้
ใช้ตัวนี้ไปก่อน3 วัน หลังจากนั้นท่อเจมก็จะมานะครับ เอาไปนู่น โชคหลัง295โพส โหลดหน้าประมาณ2 นิ้ว เหมาะสมครับ ประมาณก็น่าจะ2 วันก็ผ่านตรงนี้บ่อยอยู่แล้วเนาะ
โชคมีเจมส์ พ่อ เออโชค
ไอ้นายท่อเจมอีก3 วันเนาะ โอเคอีก3 วันถ้าผ่านมาก็ แวะมาสอบถามได้เพราะว่าจ่ายเงินไว้แล้ว ดูสวยงามนะครับโหลดได้กระทัดรัดพอดีพอเหมาะ ถ้าใส่เจมทรงย่นไปก็คงจะสวยครับ
เพิ่งถ่ายเนอะ แกะไม่ออก
อ่ะดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยนะ มันทำอะไรวะ เฮ้ย เอ็งทำอะไร
กำลัง
ทำอะไร
รีแมป
ฮะ รีแมปรถตัวเอง
ตัวเอง เป็นหนูทดลอง
รีแมปรถตัวเองนะ
เสร็จแล้ว
นะครับในที่สุดช่างบุญหอ ก็ได้ของเล่นชิ้นใหม่ฮะ
นี่อ่ะ ลองสตาร์ทดู
ทดสอบเมื่อกี้เสร็จยัง ไม่ยอมเรียกแต่แรกเว้ย ดีนะที่ไม่เห็นทัน ถอดปลั๊กออกก่อนไหม
เอาเลย
รีแมพกล่องเดิมใช่ไหม ฮะ ได้ไง <laughs>
งงมาก กากบาททิ้งก่อน
ขึ้นมาเลยมันร้อน เป็นไง
ก็ขึ้นเร็วดี เพิ่มรอบให้มันด้วย
สำหรับแล้วมัน
เป็น
เหมือนเรารีแมพกล่องใช่ไหม แล้วมันขึ้นแบบ เหมือนกล่องปลดรอบเลยไหม
เหมือนคล้ายๆกัน
อ๋อแล้วยังได้จูนน้ำมันอะไรใหม่ไหม
นิดหนึ่ง
อ๋อไม่ได้จูนเยอะใช่ไหมแค่